สวัสดีค่ะ Goneสาวเกาะชาแนลเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้จะพาไปเก็บหอยน้ำรดค่ะน้ำรด บรรยากาศ ไปเก็บหอยกันค่ะ เป้าหมายของเราหนึ่งถัง <laughs> ไปเก็บหอยเก็บหอยเนาะจ้ะสมุนเฮากับมานอนรอแล้ว โอเคค่ะ ไปชมการเก็บหอยกันเลย นี่ค่ะน้ำรดนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศน้ำรด โอ้ย เฮาจะได้หอยบ่น้อยืนรอแล้วเด้จ้ะสิไปจับปลา เงือดหลาย <laughs> เงือดเงือดเงือด เงือดเงือดเงือด ยี่หน้ากอเฮาเลยอ่ะ หอยน่ะอยู่หน้ากอเฮาเลย <laughs> ได้สองตัวแล้ว ได้สองตัวแล้ว นี่สามตัว นี่จ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย จุ่มนี่สามตัวแล้วจ้ะเขาอยู่เป็นจุ่มนี่อ่านี่อันนึงอันนึงอันนึง นี่เขาจะมากินดินทรายเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ได้ สี่ตัว อันนี้ก็จัง กลางแดงนี่ยังวะ แม่ อันนี้หอยเนาะจ้ะ นี่จ้า แล้วก็ต่อไปมันสิมุดขี้ดินทรายยุ่งสิละจ้ะ มันสิมุดขี้ดินทรายยุ่งสิละ <laughs> อยู่หน้าเกาะเราเลยเพราะเขาได้ยางไปทางไหนอยู่ นี่ค่ะ อันนี้ต้องใช่ เนี่ย <laughs> อยู่หน้าเกาะเราเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่พ้นจากสายตาเรา อุ้ย เก็บหอยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย จุ่มนี่สี่ตัวค่ะ จุ่มนี่สี่ตัว จุ่มนี่สี่ตัว ไปอีก ไปอีก <laughs> นี่จุ่มหนึ่งนะจ๊ะ เนี่ย อุ้ยเก็บอยู่หน้าเกาะเฮาเลย ไปทางไหนดี จะทางซ้ายหรือทางขวา เนี่ย ช่วงปิดเทอมเนาะจ้ะเราจะมีหอย ช่วงเล็กน้อยปิดเทอมช่วงเดือนนี้ละจ้ะ มิถุนากรกฎาสิงหาประมาณสามเดือนเนาะจ้ะ จะมีหอย ถ้ามันหลายเขาก็เก็บไปฝากพี่ๆเพื่อนๆเนาะจ้ะ มองหาหอยอยู่เด้อเลย <laughs> อยู่หน้ากอง บรรยากาศ หาหอยเนาะจ้ะ อันนี้แมนบ่ อันนี้บ่แมน อันนี้เป็นหิน บ่แมนหิน <laughs> มองหาหอยจ้ะ เมื่อวานแฟนก่อนก็มาเก็บ มื้อนี้ก่อนมาเองเลย เนี่ย สองตัวอยู่นี่ หนึ่งเนาะจ้ะ สองอยู่นี่เนาะจ้ะ หาหอย น้ำบ่ค่อยได้ลดคักเนาะจ้ะ มื้ออื่นอาจจะลดแห้งเลย วันเป็นวันพระวันเข้าพรรษา นี่หอยหอยหอย หอยหอยหอย เนี่ย มองหาหอย แดดด้วยค่ะ แดดสิบโมงกว่า แต่เราก็ไม่หวั่นนะคะ ดำไม่กลัวนะคะ ทาครีมกันแดด กันแดด หอย <laughs> คันผู้ใดเคยเก็บน่ะจะรู้จักเนาะว่าอยู่จั่งใดจั่งใดซี้นะ ปีนี้เพื่อนบ่มาเก็บหอยนำเลย เพื่อนปิ่นนะ แต่เก่าพากันมาเก็บหอยม่วนกุบเนาะค่ะ ได้เทื่อละ อันนี้หอยเน่า ได้เทื่อละ อ่า สี่ห้าถัง เก็บแล้วก็พากันต้ม ต้มแล้วเอาเมียบ้าน <laughs> เพราะว่าเขาเจ้าก็แกะบ่เป็นของกะสอนเขาเจ้าแกะเนาะจ้ะ ต้ม นี่หอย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  มาเก็บหอยกันนะคะ นี่เบิ่งได้จุ่มนี่ นี่ตัวหอยเนาะจ้ะ หนึ่งตัว สองตัว นี่ก็สามตัวเนาะจ้ะ นี่หอย <laughs> อันนี้ว่าเป็นหอย อันนี้หิน มันจะมอง นี่จ้ะมันอยู่นี่ โอ้แม่น <laughs> อุ้ย เฮาเดินไกล อันนี้ตัวหนึ่ง อันนี้ตัวหนึ่งเนาะจ้ะ เฮาย่างไกล ว้ายหอย มึงเด้อจัก อ่า จุ่มนี่จักตัว หนึ่งนะจ๊ะ สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ สี่ตัว กลับขึ้นมาทางเก่า มีตัวหนึ่งนะจ๊ะ เนี่ย บ่ไกล บ่ไกลจากหน้ากอที่ย่างเก็บอยู่แถวนี้ <laughs> หาหอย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  เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งจักคราวแล้วก็สิไปเก็บเอาเองเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเราเอาไปนำตลอดบ่ได้ เดี๋ยวตกน้ำยากอีกแล้วค่ะ มาเก็บให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> สี่ตัวนะจ๊ะ วันนี้เป้าหมายของเรา มื้อวานนี้ได้ครึ่งถัง มื้อนี้เอาถังหนึ่งบ่ <laughs> เดี๋ยวเก็บไปฝากพี่ๆเนาะค่ะ อุ้ย อยู่ไสล่ะ ยามมาจอดเรือน่ะเห็นเดะจ้ะ แถวๆนี้ เห็นแล้วอยากเก็บจั่งซี้นะจ้ะ เนี่ย นี่เลยจ้ะ นี่หอยหอยหอย น่าจะแม่นตัวหนึ่งอยู่นี่จ้ะ นี่แม่นอีหลี <laughs> สองตัว จะไปทางไหนดีทางซ้ายหรือทางขวา นี่จ้ะ แถวๆนี้แฟนก่อนน่าจะเก็บเบิดแล้ว เพิ่นน่าจะมาเก็บเบิดแล้วเมื่อวานนี่ เพิ่นย่างเก็บแถวนี้ล่ะ โอเคค่ะ พู้นก่อนสิไปแถวพู้นเด้อจ้ะ ก่อนสิไปเก็บทางพู้น เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งกันเนาะว่า ว่าก่อนสิได้หลายบ่ นี่ ตอนนี้ได้ส่ำนี้ สิไปเก็บทางพู้นที่ตั้งใจเก็บจั่งซี้นะจ้ะ จะบ่ได้เวอรี่กับ อ่า สิบ่ได้ สิบ่ได้เป็นห่วง <laughs> กับมือถือ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ก่อนจะไปแถวทางพู้นล่ะค่ะ เบิ่งก่อนว่าสิเอากล้องไปเก็บแต่มันอยู่ขี้ดินทรายอยู่หน้าบ้านเลยแหม ป๊าด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน มันอยู่ขี้ดินทรายอยู่หน้าบ้านเลย <laughs> อ่า ว่าสิเอากล้องไปเก็บอะ ย่างขึ้นมาเห็นน่ะจ้ะ อยู่นี่สามตัว <laughs> อุ้ย หอย นี่ เบิ่งนี่ <laughs> หอยอยู่หน้าบ้านนะ ตัวนี้ หอยอยู่หน้าบ้านไหมจ๊ะเบิ่ง ว่าเฉียวกล้องไปเก็บแล้วเด้ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งก่อน <laughs> โอ้ย สองหน่วยเขาสิมุดเขาสิมักขี้ดินทรายเนาะจ้ะหอยนี่เขาสิมักขี้ดินทราย ยามเราไปต้มเราจะค่อยไปล้างเอาเนาะจ้ะ นี่จ้ะหนึ่งสอง สาม สามหน่วย <laughs> อ้า โอ้ยเก็บแถวๆนี้ก็ได้หลายแล้ว โอเคโอเค อุ้ย คือขึ้นมากคักแน่แท้ คือขึ้นมาหน้าบ้านคักแน่แท้ นี่จ้ะ อันนี้อันนี้อันนี้บ่อันนี้ตายป๊าด ป๊าด หอยอ่ะ โอ้ไม่ตัวนี้อันจุ่มพุ่น สามหน่วยอ่ะ สามหน่วยนะจ๊ะ อุ้ย บ่ได้เอาทางมา อุ้ยอยู่หน้าบ้านแม่คือหลายแท้อยู่นี่ก็อีก ไปว่าเป็นอุ้ย อยู่นี่อีก สามลูกอ่ะ สามลูกไหมจ๊ะอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเก็บอยู่หน้าบ้าน เก็บอยู่หน้าบ้านอยู่แถวนี้ก็คิดได้หลายแล้วแหละ อุ้ย มาเด้อมาเก็บหอยเด้อค่ะ นี่ค่ะ เขาเก็บของไว้ อุ้ย อุ้ยลืมเห็นในกล้องให้เห็น มันน้ำหอย <laughs> นี่แม่จ้าเบิ้ง ไม่ต้องขีดไส้ได้ไหม เอา หนึ่งสอง อุ้ย <laughs> โอ้ยคลิปนี้ได้ขี่ยาว นี่จ้ะ อุ้ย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  อันนั้นมุดขีดินไส้อยู่ใส่แล้วเนาะนี่ นี่จ้ะหนึ่ง สอง สาม มุดขีดินไส้อยู่ สี่ ห้า เออ มาที่ไปเก็บทางพุ่นเก็บแถวนี้จะบ่เต็มทางหมดจ้ะ อันนี้หน่วยหนึ่ง อ่ะ ปาด นี่ก็หน่วยหนึ่ง มันมองอ่าอาจจะมองบ่ชัดเนาะจ้ะ ปาดหอยก็ขึ้นมาหลายแท้ เอา หนึ่งสอง สาม ตรงนี้ก็สามเนาะจ้ะเนาะ <laughs> โอเค ก่อนย่านคลิปยาวเกินไปเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันป้าเต็มแถวนี้เต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อน ป้า ยาวไปพุ่นเลย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเก็บหอย <laughs> มันตื่นเต้นเกินไปเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ผลงานของเราได้หนึ่งถังเลยค่ะ ได้หนึ่งถังแต่เราต้มแล้วต้มแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ ก่อนขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเด้อจ้ะที่มาส่งกำลังใจให้ก่อนนะจ๊ะในทุกๆวันหน้าตาของหอยเราก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวแกะหอยก่อนนะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ แกะออกมาหน้าตาของหอยก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ <laughs> นี่ค่ะ โอเคค่ะ ได้หนึ่งถ้วยพอดีนะจ๊ะเนาะ